ครับ ก็มาดิครับ เข้ามาดิครับ แน่จริงอะ เข้ามาดิครับ จดจดจ้องจ้อง ออมเงินศิษย์ยายหมู มหาเฮง ศิษย์แม่มณี อ้าว นะครับ อ้าว จัดไปครับ จัดไป เอาจัดไป <laughs> เอาละครับ จัดไปครับ ดีดครับ ดีดครับ วันนี้ฝนตกเด็กๆ ดีดจ้ะ เอาเด็กๆ ดีด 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 เอาดีด เปลี่ยนทรายใหม่ให้นะ ดีด ดีด เออ เอาดีด นั่นนี่ เอา เอา จะออมเงิน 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 ไอ้นี่ มือตบ มือวาอันดับหนึ่ง เจอมวยปล้ำมหาเฮงเข้าไป นี่ อ้าว เด็กน้อยหยอกกันน่ารัก เออ เอา แม่มณี แม่มณีเป็นไร แม่มณี แม่มณีเป็นไรลูก แม่มณีเป็นไร ฮะ ฮะ โอ้ย ลูกกัดหางเหรอ ลูกกัดหางเหรอ อ๋อ อย่าหยุมหัวลูกนะ ลูกกัดหางหน่อยเดียวเอง ไอ้ เอา เอา ไอ้หาเฮง เอา เอา แม่มณีก็ดีด พอแม่มณี เออ เอา เออ ครอบครัวสุขสันต์ <laughs> ครอบครัวสุขสันต์หรรษา โอเค ดึง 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 อ้าว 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 โฟกัสใครก่อน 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 เออ เอา เอาหยอกกัน เอาหยอก เออ ลูกก็ใช่ย่อย แม่ก็ใช่หยอก <laughs> เออ จ๊ะเอ๋กับลูกสิ จ๊ะเอ๋ หาเฮง จ๊ะเอ๋กับแม่มณีหน่อยลูก อะจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋กันก่อน อะจ๊ะเอ๋ เออ มีความสุข ความสุขของเขากันละ อาจารย์ดา ดันดา ดันดา เอา เอา เออ หนูค่ะ ใครอย่าแตะ <laughs> นี่แน่ มาดิครับ ก็มาดิครับ เหรอ ก็มาดิครับ เอามาดิครับนะ เอามาดิครับ เอามาดิครับ เอาสิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> ศิษย์ยายหมูจดจดจ้องจ้อง ได้กับตุ๊กตามาหนึ่งตัว เออ ตัวใหญ่ด้วย เอา นี่ จัดมันไป ไอ้ จัดมันไปลูก จัดมันไป เจอเมื่อภาพน่ารักน่ารักของเด็กๆ